ต้องบอกว่าการประชุม จี บี ซี ในวันที่สองนี้ก็ไม่เป็นผลในการหยุดยิงนะคะ เนื่องจากว่าตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าเนี่ยทางฝั่งของกัมพูชาเองก็ยังคงระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาในพื้นที่พลเรือนของไทยเรา ก็ทำให้ต้องมีการยิงปะทะกลับไปนะคะอย่างดุเดือด ซึ่งการยิงแบบไร้ทิศทางของทางฝั่งกัมพูชาทำให้กระสุนมาตกอยู่ในพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนเสียหายไปถึงเจ็ดหลังค่ะ
โอ้โหต่อเหลืองเลย ต่อเหลียกเลยว่ะ
เนี่ยนะคะคือให้คุณผู้ชมได้ดูกันเห็นชัดๆแบบนี้เลยเพราะว่ามันเป็นแสงพลุไฟส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็เสียงอาวุธหนักยิงตอบโต้เสียงดังสนั่นบริเวณชายแดนอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วดังต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าแม้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สองในการประชุม จี บี ซี แต่ว่ายังคงไม่มีท่าทีในการหยุดยิงแต่ว่าสถานการณ์กลับตึงเครียดหนักค่ะเพราะว่าทหารกัมพูชาพยายามจะเข้ายึดคืนพื้นที่อธิปไตยของไทยเราค่ะ
จุดคลองแผงและบึงตะกวนนะครับตอนนี้
โอ้
ปะทะกันอย่างดุเดือด เมื่อเช้า เราตีและยึดสถาปนาได้
มันยิงกันมันมันจุดพลุ
ตอนนี้คาดว่าทาง ฝั่งเขมรน่าจะลอบมาตีคืน
ผลจากการปะทะกันอย่างหนักเนี่ยนะคะก็พบว่าเช้าวันนี้เนี่ยมีกระสุนจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของทหารกัมพูชาเนี่ยตกมายังพื้นที่พลเรือนบ้านคลองแผงตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยเสียหายไปถึงเจ็ดหลังนี่คือสภาพของความเสียหายที่ได้เห็นชัดๆกันเนี่ยนะคะ
บ้านข้างเสาสัญญาณครับ กิ่ง ก็บริเวณรอบๆ
โดยทางกองทัพภาคที่หนึ่งขอประณามฝ่ายกัมพูชาที่ใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีเข้ามาในพื้นที่พลเรือนฝ่ายไทยถึงสี่สิบนัดซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการทางทหารแต่ว่าไปกระทบกับระบบสาธารณูปโภคอย่างพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็ถนนในหมู่บ้านแสดงให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะยุติความขัดแย้งนี้แล้วก็ยังมีเจตนาละเมิดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้บริสุทธิ์อย่างร้ายแรงค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ